ถ้าต้องการที่จะเก็บสะโพกมากกว่าเอวสามารถทำได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราแก้เนี่ยเราค่ะจะต้องถัวเฉลี่ยนะคะในการเก็บนะ ถ้าไม่อย่างนั้นค่ะทรงกางเกงนะคะจะเสียแน่นอน อย่างตัวนี้นะคะก็เป็นโจทย์ที่แฟนเพจสอบถามเข้ามานะคะ ว่าการที่เราค่ะจะเก็บแค่เอวเนี่ย1นิ้ว แต่ว่าสะโพกนะคะจะเก็บถึง3นิ้วเนี่ยในการเก็บเนี่ยค่ะเราจะเก็บแบบไหนให้ทรงไม่เสียนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลยเนาะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะทำการเลาะส่วนของขอบเอวก่อนนะคะ แยกออกจากกันก่อน เพราะว่าตัวนี้เราต้องทำความเข้าใจว่า โครงสร้างของแพทเทิร์นนะคะ เอวกับส่วนของขอบเอวค่ะ กับส่วนของตัวกางเกงเนี่ยมันถูกแยกออกจากกันเนาะ ฉะนั้นค่ะเวลาที่เราเก็บทุกๆครั้งเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เราทำการเก็บรวบลงไปเลย เก็บรวบลงไปเลยนะคะ มันจะทำให้ทรงกางเกงค่ะไม่สวยนะคะ ถ้าเกิดในการแก้แบบนั้นนะสามารถแก้ในแบบที่ ใส่แบบชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ แบบอยากจะใส่แบบรีบๆสามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานในฐานะช่างไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ ก็คือให้เราเลาะส่วนของขอบเอวนะคะ แยกออกจาก ตัวของตัวกางเกงก่อนให้แยกแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นภาพหน้าตาแบบนี้เนาะถูกแยกออกจากกัน ถ้าเป็นภาพจากด้านหน้าค่ะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือขอบเอวเนาะแล้วก็อันนี้คือฝั่งของเป้ากางเกงด้านหน้า ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ จะถูกเลาะแยกนะคะ เราจะไม่ได้เลาะขอบเอวออกทั้งหมดนะคะ แต่เราค่ะจะเลาะด้านหน้าเนี่ย แค่นิดเดียว ถ้าเป็นด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือฝั่งกระดุมเนี่ยค่ะ ออกมาประมาณเท่านี้นี่นะคะเลาะส่วนของตัวกางเกงค่ะ กับตัวขอบเอวแยกออกมาจากกันก่อนนะคะ ทีนี้ในการเก็บเนี่ยส่วนของตัวขอบเอวนะคะ เรานะคะจะทำการเก็บจากกลางหลังบริเวณตรงนี้นะคะ ให้ทำการผ่ากลางหลังแบบนี้เลยนะคะ ก็1นิ้วเนี่ยก็คือฝั่งละ 0.5 ถูกต้องปะฝั่งละ 0.5 รวมเลยนะคะ ก็คือจะอยู่ที่1นิ้วตรงนี้นะคะ เก็บ1นิ้วจบไปนะคะ ตามแบบที่เราเคยแก้ในทุกๆครั้งที่อันเคยแนะนำไปนั่นแหละ ขอบเอวไม่มีปัญหานะ แต่ทีนี้ค่ะมาในส่วนของสะโพก แน่นอนถ้าหากว่าเราค่ะทำการเก็บ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะทำให้งานนะคะทรงมันจะไม่สวยเนาะ ฉะนั้นค่ะถ้าเกิดว่าเราเก็บมากถึง3นิ้วเนี่ยอันค่ะแนะนำว่าให้เราถัวเฉลี่ยเก็บทั้ง3จุดเลย คือด้านข้าง ตรงกลางแล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็คือให้เราถัวเฉลี่ยเก็บฝั่งละ1นิ้วเลยนะคะ สะโพกเราต้องการเก็บอยู่ที่3ใช่ป่ะ ก็ให้เราค่ะถัวเฉลี่ยนะคะ กลางหลังเก็บ1นิ้ว ด้านข้างเก็บ1นิ้ว ด้านข้างเก็บ1นิ้ว ก็เท่ากับสะโพกนะคะ เราจะเก็บ แค่ เราจะเก็บทั้ง3จุดนะคะ จุดละ1นิ้ว ก็คือตรงนี้มันมีตะเข็บด้านข้างถูกต้องป่ะ รวมแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือมันจะมี บนล่างใช่ไหมคะ บนล่างก็เป็น 0.5 บนล่างเป็น 0.5 รวมเลยนะคะ ก็คือจะเป็นอยู่ที่1นิ้ว เพราะตรงนี้มันคือเป็นตะเข็บเนาะ พอหลังจากที่เราค่ะจับตะเข็บพลิกมาเนี่ย มันก็คือจะเป็นแบ่งถัวเฉลี่ยแบบเนี้ย อย่างละครึ่งนะคะ ก็เท่ากันกับว่าเรานะคะวัดจากตะเข็บออกมาเนี่ยฝั่งละ 0.5 นะคะ แต่ทีนี้เราค่ะจะต้องมาหาจุดของสะโพกก่อน เวลาที่เราเก็บไม่ใช่ว่าเราแบบจะเก็บโดยที่เราไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของสะโพกไม่ใช่นะคะ ให้เราเนี่ยวัดจากขอบเอวตรงเนี้ย ลงมานะคะ อยู่ที่ 20 เซนตรงนี้นะคะเป็นหลักโครงสร้างของแพทเทิร์นนะว่าตำแหน่งของสะโพกเนี่ยอยู่ประมาณเท่านี้ แต่อันนี้ค่ะเป็นเอวกางเกงแบบปกตินะคะที่ 20 เซนเนี่ยมันคือตำแหน่งของสะโพก แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเขามาเองนะคะ ให้เขาลองสวมแล้วเราลองดูค่ะว่ากลางก้นเนี่ยอยู่บริเวณตรงไหน ถ้าเกิดเราจับดูแล้วว่าอยู่บริเวณตรงนี้ก็ให้เราขีดเส้นไว้เลย ว่าตรงนี้คือตำแหน่งของสะโพก ตรงนี้คือสะโพก ตรงนี้คือสะโพกนะคะ 3 จุดทีนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็ทำการเก็บจากตรงเนี้ยวัดจากเนี้ยเข้ามา 0.5 นะคะ รวมแล้วมันก็จะได้อยู่ที่ 1 นิ้ว จากนั้นค่ะก็ใช้ไม้โค้งสะโพกนะคะ ในการโค้งไล่มาค่ะ ค่อยๆบีบเส้นเข้ามานะคะ แล้วก็ไหลออก แบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็บีบเส้นเข้ามาค่ะ อันนี้คือถ้ามองภาพมุมบนมันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราค่ะ แก้ในแบบที่มันเป็นพลิกตะเข็บออกมาเนี่ย มันจะถูกกินเข้าไปแค่นิดเดียวนะคะ ก็ถัวเฉลี่ยไล่มาแบบนี้ นี่ค่ะ คือถ้าหากว่า เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เรามองภาพรวมแบบนี้ใช่ไหมคะ เราดูว่าเหมือนกางเกงเนี่ยมันจะเสียทรงใช่ป่ะ เพราะว่าเราอะเก็บในส่วนของสะโพกแบบนี้มาก แต่ต้องเข้าใจว่าสรีระของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าหากว่าเป็นคนที่ไม่มีสะโพกในการเก็บแบบนี้ค่ะ ในการเก็บเข้าไปแบบนี้ แล้ว เจ้าของเขาใส่เองเนี่ยมันจะพอดีเลย เพราะว่าเรานะคะเก็บตามโครงสร้างของตัวผู้ใส่ นะคะ โครงสร้างหรือว่าสรีระของผู้ใส่เนี่ยมันก็จะพอดี แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ มีสะโพกเนี่ยเราจะไม่เก็บแบบนี้ เพราะว่าอันนี้ค่ะ น่าจะเป็นกางเกงของคนที่ไม่มีสะโพกนะคะ ก็จะวิธีการเก็บแบบนี้แหละ ถ้าเกิดเก็บแบบนี้ค่ะ ทรงไม่เสียแน่นอน หลังจากที่เขาใส่นะคะ มันจะพอดีตัวเขาเลย แต่ถ้าเกิดเรามองดูภาพรวม เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเก็บเข้าไปเนี่ยตรงช่วงนี้มันจะบุ๋มไหมนะคะ ซึ่งโครงสร้างของเขาเนี่ยสรีระของผู้ใส่เนี่ยเขามีความบุ๋มตรงสะโพกอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราไม่เก็บนะคะ มันจะพอง มันจะป่องๆพองๆนะคะ จะไม่สวย ฉะนั้นในการเก็บนะคะ เราก็เก็บตามโครงสร้างหรือว่าตามสรีระของผู้ใส่นะ โอเคนะคะ ก็วิธีการแล้วก็หลักการในการทำค่ะ ก็เท่านี้เนาะพอหลังจากที่เราค่ะเก็บส่วนของสะโพกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็เย็บขอบเอวนะคะ กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะคะ เย็บตรงนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ถูกเย็บนะคะ กลับเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้เองค่ะสำหรับวิธีการนะคะ ในการแก้ไขคนที่มีปัญหาแบบ สะโพกนะคะ เก็บสะโพกเข้าค่อนข้างเยอะกว่าเอวนะคะ ก็ใช้หลักการแล้วก็วิธีการตามนี้เลยค่ะ